สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการโพสต์รีวิว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ นะครับ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยในรอบนี้ก็มีการ เรียกว่า minor change design นะครับ โดยเฉพาะขอบค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แล้วก็ major change ได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะว่าดีไซน์กล้องยังเหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์ของกระจกหลังก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับอ่ะพูดถึงดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ก็ feel การสัมผัสเราพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะว่าจับแล้วมันดียังไงนะครับ อันนี้รอบนี้จะพูดเร็วๆนิดเดียวแล้วข้ามมาสู่เรื่องของโครงสร้าง แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ กันนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของดีไซน์รอบนี้ก็กระจกเขาจะเป็นแบบเคลือบ matte นะครับ เคลือบแบบผิว เป็น matte matte ก็ไม่ได้ matte แบบสากมือนะครับ จะแบบ ออกแนวลื่นๆด้วยซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ ตัวดีไซน์ของกล้องนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมก็คือ สาม วงนะครับ สาม วงนี้โดยขอบตรงนี้ก็จะ follow ตามสีตัวเครื่องนะครับ เช่นเดียวกับขอบของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ โดยเป็นดีไซน์ sleek คือมันจะ บางลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะพอดีกับขอบจอตรงนี้เป๊ะเลย คือจะไม่มีโลหะส่วนเกินแบบ เอส ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง อีกต่อไปแล้ว ซึ่งถือว่ารักโลกก็ดีมากนะครับ และเมื่อได้ดีไซน์ที่ sleek แบบนี้แล้วทั้งสี่มุมแล้ว ด้านบนก็จะมีการใช้ไมโครโฟนถึง สอง ตัวนะครับ รูไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนที่อยู่ตรงใต้กล้องตัวบนนะครับ จากตัว เอส ยี่สิบสาม ก็ขยับมาอยู่ที่ เอส ยี่สิบสี่ ด้านขวานะครับ และจะเป็นด้านขวาตัวบนทั้งซีรีส์เลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ แค่ไมโครโฟนก็จะเหลือตัวเดียว แล้วก็เจ้า ลำโพงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมติดฟิล์มกันรอยตรงก้นนะ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ แล้วพอดีไซน์มัน sleek มากขึ้นนะครับ แล้วก็งานประกอบรอบนี้ดีมากขึ้น โดยเฉพาะ เอส ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ plus นะครับ ตรงขอบนี้พอจับปุ๊บมันจะเนียนมือ ถือว่าเนียนมือ ขอบหน้าคมไหม มันก็เกือบจะคมแต่ไม่คมนะครับ จับแล้วโอเค เพราะฉะนั้นการจับมือเดียว หรือการถือแบบไม่ใส่เคสถือว่า feel ดีมากนะครับ หรือถ้าใส่เคสผมก็ใส่เคสบางธรรมดาครับ ผมสบายใจมาก เพราะว่ามันจับแล้วมันฟินอะเออด้วย body หลาย ๆ อย่างนะ มันโอเคมาก ๆ นะครับในการจับถือนะครับ แล้วพอรอบนี้พอโลหะบางลงนะครับ ตรงขอบนี้มันมันบางลงนะครับ มันไม่เรียกว่าใช้โลหะน้อยลงดีกว่า ไม่ได้บางลงขนาดนั้น เพราะก็มีความหนามันอยู่นะครับ น้ำหนักมันเท่าเดิม หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัมนะครับ แล้วก็เมื่อน้ำหนักเท่าเดิม แล้วขอบโลหะบางลงแล้วให้ให้อะไรเราเพิ่ม เพราะราคามันเท่าเดิมนะ ในเมมสองห้าหกคือ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ตัดเมมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทิ้งในรอบนี้เพิ่ม ห้าหนึ่งสอง มาให้ ห้าหนึ่งสอง อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สิ่งที่เราได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในราคาเดิมในเมมสองห้าหก ก็คือในเรื่องของ จอที่ใหญ่ขึ้นตรงนี้นะครับ เป็น หกจุดสอง นิ้วนะครับ แล้วก็กว้างขึ้นนะครับ ยาวขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แบบนิดเดียวไม่กี่มิลถ้าเรามองพอแล้ว แต่พอเอามาใช้งานจริงๆเนี่ย พอเราจับที่ช็อปวันแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันโอเคมากขึ้นนะ มัน มันใช้งานดีขึ้นจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่อง เอ ไอ ผมพาชมเรื่องแบตกันก่อนนะครับ เรื่องแบตเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราอัดรอบที่สองแล้วนะ เพราะว่ารอบแรกอัดแล้วไฟล์มันหายนะครับ ผมเผลอกดลบไปเมื่อกี้ ต้องอัดใหม่ ก็ตอนนี้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วถามว่าการใช้งานแบตเตอรี่ ลดลงเร็วไหม ความร้อนมีไหมนะครับ อย่างแรกก่อนเลยการ test ทั่วไป ผมใช้งานแบบทั่วๆไปชิลๆ YouTube ครึ่งชั่วโมงเกม Asphalt ไนน์ เป็นเกมนี้นะ Asphalt ไนน์ ก็คือเกมตัวนี้นะครับ เกมรถแข่งนะ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่เหลือก็เป็นโทรผ่าน Messenger โทรผ่าน Facebook โทรผ่าน ไลน์ นะครับ อะไรประมาณนี้ ก็แอปแชททั่วๆไป Entertainment ทั่วๆไปนะครับ stream เพลงขึ้นรถ แค่นี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วถามว่าเวลาใช้งานกล้องถ่ายรูปเนี่ยโอเคไหม ถ่ายรูปนิดหน่อยโอเคไหมนะครับ ร้อนไหมก็ไม่ร้อนครับ คือปกติเนี่ย เอส ยี่สิบสาม ถอยไปเรื่อยๆนะครับ ไม่นับ เอฟ อี นะ แค่ ยี่สิบสาม อย่างเดียวนะครับ มันจะร้อนกระจุกตัวเท่านี้ เพราะคือเป็นจุดที่มี ซี พี ยู นะครับ คือจุดตรงนี้ประมาณนี้ Z Flip ก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อร้อนตรงนี้ปุ๊บ จุดอื่นก็จะร้อนไหม ก็จะไม่ค่อยร้อน ก็จะร้อนแบบถ่ายลงมานิดนึง คือมันจะไม่เยอะ เพราะว่าตัวระบายความร้อนของ เอส ยี่สิบสาม เนี่ยเขาจะเล็กๆแค่นี้ แต่พอเป็น เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เขามีการใส่ท่อระบายความร้อนที่ยาวขึ้น ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น แล้ว ยี่สิบสาม เอฟ อี ก็เป็นรุ่นที่ผมชมมากว่าดีไซน์ดีไซน์เขาดีมากในเรื่องของของการระบายความร้อน ก็ทำให้ความที่มันเป็น Exynos ที่มันร้อนอยู่แล้วเนี่ย มันถ่ายลงทั้ง body นะครับของ เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ส่วน เอส ยี่สิบสี่ ในรอบนี้เป็น Exynos สองพันสี่ร้อย นะครับ ฟังชื่อแล้วตกใจ แต่ว่าไม่ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่า พอเป็น Exynos ตัวนี้ ซี พี ยู เนี่ยเขาจะมีอุณหภูมินะครับในแอป ซี พี ยู Z เดี๋ยวผมเปิดให้ดู สักครู่นะ ซี พี ยู Z คือแอปนี้บางทีมันเข้าไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยขึ้น อ่ะ ไม่เป็นไร เข้าใหม่ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามแปดสามเก้า นะครับ ที่ขอโทษเนี่ย Thermal Sensor นะครับ แต่ถ้าเกิดเอามาเทียบ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ในสถานการณ์เดียวกัน คูลๆเหมือนกัน เคลียร์แรม เคลียร์แอปหมดแล้วเนี่ย อุณหภูมิของ เอส ยี่สิบสี่ นะครับ จะสูงกว่า ยี่สิบสี่ Ultra อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนนะครับ แล้วจังหวะที่มันร้อนเนี่ย สูงสุดก็อยู่ที่มัน ห้าสิบ นิดๆ ห้าสิบ ต้นๆ นะครับ แล้วพอมันร้อนแล้วเป็นยังไง ก็มันจะไม่อุ่นเฉพาะจุดตรงนี้ มันจะไม่ไม่ลวกหน้าขาเรานะครับ แต่มันจะถ่ายลงไปทั้ง body เลย แล้วเมื่อจับอุณหภูมิก็จะแบบแนวอุ่นๆนะครับ อารมณ์ประมาณสักสี่สิบ ต้นๆเลยประมาณนี้ คือไม่ไม่ได้ลวกมือนะครับ คือ ใช้งานได้ใช้เปลือยได้นะครับ อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดเราใช้งานหนักจริงๆ แบตเตอรี่เนี่ยลงไปถึงกี่ชั่วโมงนะครับ ในการชาร์จ ร้อยถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานช่องเรานะ ตอนนี้คือต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหม ก็ ร้อยถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีใช้งานหนัก ผมอัด YouTube ไป ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ เพื่อจำลองสถานการณ์ แล้วก็จะมีเกม Asphalt ไนน์ อยู่ครึ่งชั่วโมง ที่เหลือก็โทรผ่านแอปแชทอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Social Entertainment ต่างๆนะครับ มีกล้องถ่ายรูปบ้างนิดหน่อยนะครับ กรณีที่ใช้งานหนักจริงๆอ่ะ อยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมง นะครับ สิบสอง ชั่วโมง ก็เป็นผลการ test ของวันนี้แหละ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สักครู่นะ สิบสอง ชั่วโมง ไม่รู้จะขึ้นมาเพราะว่าข้ามวันแล้วเนี่ย ตอนนี้มัน สิบสาม แล้วเพราะว่ามันลงมาถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คือตอนแรกที่อัดวิดีโอครั้งแรกมันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แล้วมันก็ ไฟล์เสียนะครับ เมื่อกี้โลลบด้วย แล้วก็มันมีการตัดต่อบางอย่างนะครับ ตัดต่อเบลอข้อมูลบางอย่างก็เลยเรียบร้อยนะครับ ไฟล์เสีย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกรณีใช้งานหนักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานชิลๆเลย YouTube ครึ่งชั่วโมง Asphalt ไนน์ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไม่มีการเล่นเกมอื่นๆนะครับ มีการใช้งานโซเชียลทั่วๆไปอยู่ที่ ยี่สิบสาม ชั่วโมง โอเคไหม สายชิลนะครับของ เอส ยี่สิบสี่ นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ชั่วโมง สายใช้งาน hardcore ออกกลางแจ้ง ออกต่างจังหวัดนำทางรถตลอดเวลาเปิด YouTube ห้า ชั่วโมง อะไรประมาณนี้นะ แนวๆนี้นะครับ อย่าใช้ทุกอย่างหมดนะ เดี๋ยวมันจะไม่ไหว อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวเลข สิบสอง ชั่วโมงผมว่ามันน้อยเกินไปนะครับ ต่อมาเป็นเรื่อง เอ ไอ เอ ไอ นะครับ ในเรื่องของการแต่งภาพถือว่าทำได้ดีมาก ขออนุญาตสักครู่นะครับ อ่า ผมขอหยิบภาพกวางมาแล้วกันนะ พอดีเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วนะครับ อ่ะ กวางตัวนี้นะครับ เราก็จะย้ายกวางเจ้าตัวนี้ออกมาโดยเวลาวิธีการย้ายเนี่ยก็คือ อุ๊ย ขอโทษครับ เราก็จะกดมาที่ดินสอตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะกดตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะต้องวง ตรง Object ที่เราต้องการนะครับ เมื่อเขาจับได้แล้ว อันเนี้ยถ้าเราวงไม่หมดเนี่ย ผลก็คือมันจะไม่ครบทั้งตัว ให้วงใหม่ครับ อันนี้พังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกด deselect ไปก่อน กด deselect ตรงนี้นะ แล้ววงใหม่ วงดีๆนะครับ ตั้งใจวงนิดหนึ่งถ้ามือถือเราไม่มี S Pen นะ นี่นะครับ ก็จับได้แล้วเสร็จแล้วเราก็กดแช่ นะครับ แล้วก็ย้ายไปจุดต้องการ หรือว่าถ้าเกิดไม่เอาก็คือกด erase นะครับ ก็คือลบไปเลยนะครับ กลุ่มปุ่มยังลบเข้าไป แล้วพอกดเสร็จปุ๊บ ก็กดที่ปุ่ม generate นะครับ หรือกรณีอย่างนี้คือเอียง เอียงก็ทำได้เช่นกันนะ เขาจะเติมพิกเซลให้นะครับ แล้วพอกดเสร็จแล้วผมขออนุญาต leave นะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ เอ่อ discard ทำเสร็จแล้วนะครับ จะมี เอ ไอ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ รูปโลโก้ เอ ไอ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือเราย้ายไปแล้วนะครับ คือย้ายให้ใหญ่ขึ้นด้วยเมื่อกี้นะครับ ก็จะเติมพิกเซลเข้ามาตรงนี้ได้ เราไม่ต้องทำอะไรนะ คือระบบเขาจัดการให้หมดเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ ในเรื่องของ ของการเติม เอ ไอ Picture ตรงนี้นะครับ ถามว่ามันเนียนกริบไหม ตอบว่าไม่กริบ คุณจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเบลอๆ ตรงนี้คือหญ้าจะคมกว่า ก็เป็นธรรมชาติมากกว่า อันนี้ก็ไม่แปลกอะไร เพราะว่าเขาใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการให้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะสำหรับใครใช้งาน เอ ไอ ผมมองว่าเฮ้ยเจ๋งดีนะ work ดี แล้วก็ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้กรณีที่แบบเป็นโซเชียลทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้งาน professional ก็อาจจะยังไม่เหมาะสมแล้ว ใช้ในมือถือ professional มันก็คงไม่ work ใช่ไหม ก็คือใช้งานเร็วๆอ่ะอาจจะโอเคอยู่นะครับ กรณีใช้งานแบบเล่นๆกับเพื่อน ใช้งานสายโซเชียลเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ กรณีที่คุณต้องการจะแปลภาษานะครับ ก็คือแอปเจ้า Interpreter ก็คือ จะอยู่ตรงนี้นะ ผมหาไม่เจอนะ ก็คือเข้ามาตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเข้ามาดูว่ามันมีอะไรได้บ้างนะครับ เจ้า Interpreter นี่ก็คือแอปที่สามารถที่จะแปลภาษาได้ การ setting ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับกรณีที่จะเปิดตัวแอปเองเลยก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกภาษาได้หลาย ๆ ภาษาเลยนะ ตรงนี้แพ็กเกจภาษาก็จะมีอยู่ให้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น first phase นั่นเอง อีกอันนึงที่ผมใช้งานบ่อยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราก็สมมุติเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ต้องการ copy ข้อมูลตรงนี้นะครับ เรา copy อย่างนี้ปกติก็คือกด copy ใช่ไหม แต่ว่าเจ้าเบราว์เซอร์ที่เป็นอินเทอร์เน็ตของทาง Samsung นะครับเขาก็จะมีปุ่มดาวตรงนี้ให้ ดาวนี้คืออะไรคือ เอ ไอ ครับ เอ ไอ เนี่ยเขาจะสามารถ summarize ข้อมูลให้เราได้นะครับ กรณีที่เราอ่านภาษานั้นไม่ออกนะครับ เราก็กด translate แล้วก็เลือกภาษาที่เราต้องการ อันนี้ภาษาไทยเซตอยู่แล้ว ก็จะสามารถอ่านได้เลย แล้วก็จัดข้อความให้เราได้ด้วย กรณีที่ข้อมูลนั้นคุณต้องการเอาไปใช้ต่อ คุณ copy ได้เลยครับ แล้วก็ไปวางในหน้าที่คุณต้องการนะครับ เพราะฉะนั้น เอ ไอ ในรอบนี้ถือว่าเจ๋งนะครับ กรณีที่คุณต้องการจะพิมพ์อะไรบางอย่าง เช่น คุณต้องการพิมพ์ข้อมูลในในตัวแอป Note นะครับ ขออนุญาตนะครับ แอป Note นะ ผมเข้าคำว่า test writing นะครับ พิมพ์ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมขอจะขอประโยคสองนะ typing ผมพิมพ์ไม่ถูกหรอก ตอนนี้ผมพิมพ์ไม่ถูกหรอก ผมก็จะแกล้งไม่รู้นะครับ แล้วก็กด เอ ไอ ให้เขาช่วย แล้วก็กด spelling and grammar อันนี้เขาจะจับ grammar นะครับ เนี่ยเขาจะรู้ว่าเราต้องการพิมพ์คำว่าอะไร typing แปลว่าการพิมพ์นั่นเองนะครับ แล้วกด insert ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าภาษาเนี้ยยังรูปแบบไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็อาจจะลบไปก่อน สมมติพิมพ์ใหม่นะ typo กดตรงนี้นะครับ แล้วกด writing style เขาก็จะเช็คให้เราว่าถ้าเราจะใช้ภาษาเนี่ยใช้รูปแบบไหนบ้างนะครับ รูปแบบแรกคือ original นะครับ ก็คืออันนี้ insert ไปเลย ช่างมันไม่สนใจนะครับ professional ใช้มืออาชีพนะใช้การทำงานนะครับ ก็สามารถจะพิมพ์ได้ นี่เขาจัดการภาษาให้หมด มีคำสวยๆมาใส่ให้เราด้วยนะ เนี่ย conducting a test in writing there appears to be a typographical error นะครับ ก็จะมีหลายอย่างมากๆให้เรานะครับ ในการใช้ได้เลย ซึ่งดีมากๆนะ ตรงนี้ผมมองว่าเฮ้ยมันช่วยหลายๆอย่างได้ คือกรณียกตัวอย่างนะ ถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษคล่องภาษาไทยคล่องอยู่แล้ว แต่มันจะมีกรณีบางอย่าง เฮ้ยคำนี้พิมพ์ว่าอะไรนะนะครับ จะพิมพ์อีเมล จะแจ้งจดหมายราชการอย่างเงี้ย อาจจะมีคำที่บางทีเราก็ลืมไปแล้วอ่ะ อันนี้เขาก็ช่วยได้ เขาไม่ฉลาดกว่าเรานะ เราก็ไม่ได้โง่กว่าเขานะ ต้องใช้คำนี้ว่าด้วยด้วยความที่เขาเป็นคอมพิวเตอร์เนาะ เราเป็นคนนะ บางทีเราไม่ใช้อะไรเราก็ลืมนะครับ แต่บางทีเราไม่รู้จริงๆ เขาก็จะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เราได้ อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆใน เอ ไอ ในรอบนี้นะครับ ก็หลักๆอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ โดยรวมผมมองว่าใช้งานได้โอเคนะครับ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการใช้งานหนัก กรณี on trip กรณีใช้กล้องถ่ายรูปเยอะๆ กรณีเปิด Google Map เยอะๆนะครับ กรณีโทรผ่านแอปแชทเยอะๆอ่ะกรณีเหล่านี้ก็จะกินแบตเตอรี่ได้เยอะนะครับ กรณีที่คุณใช้งานน้อยๆ ก็จะอยู่ได้ a long a day แน่ๆแหละครับ ผมคิดว่า ยี่สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยกลับบ้านได้ทันแน่ๆนะครับ ถามว่าทะลุ ยี่สิบสี่ ไหม ส่วนตัวผมว่าทะลุยากอะ่ะ คือต้องใช้งานแบบน้อยจริงๆ ขนาดผมตอนที่ผม test เนี่ย ตอนชิลๆเนี่ย ก็คือ YouTube ครึ่งชั่วโมง Asphalt ไนน์ ครึ่งชั่วโมง โทรผ่านแอปแชทบ้างใช้กล้องบ้างนิดๆหน่อยๆ ยัง ยี่สิบสาม ชั่วโมงเลยครับ มันยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันทะลุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้ผมว่ายากมากนะครับ แต่เรื่องของความร้อนมันไม่มีนะครับ ไม่มีแบบที่ว่าจะต้องให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันร้อนนะ ร้อนจี๋นะ ร้อนลวกหน้าขานะ ไม่มีอย่างนั้น การจับถือดีว่าดีมาก แล้วก็เคสนะครับ ถ้าเอาเคสเนี้ยของ PITAKA ผมเอามาใส่นะ ก็น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะครับ ถือว่าดีมากนะ แล้วก็ใช้งานได้พอใช้งานได้พอดีนะครับ ตัวนี้ติดแม่เหล็กแล้วแม่เหล็กผมก็จะเป็นแม่เหล็กตัวนี้ก็คือเอามาติดได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะก็ โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มี S Pen ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของหน้าจอนะคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ถามว่าน่าใช้ไหมผมมองว่าเอ้ยน่าใช้มากนะครับ ในหลาย ๆ อย่างที่เขาดีไซน์ออกมานะครับ ในเรื่องของขอบที่บางลงนะครับ ในเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ในราคาเท่าเดิมนะเท่ากับ เอส ยี่สิบสาม ในปีก่อนหน้าเลย แต่ถามว่ามีปัญหาอะไรที่กวนใจผมมองว่าอย่างเดียวก็คือ เรื่องของการใช้งานหนักที่ ซี พี ยู ตัวนี้ยังเรียกว่าตัวเลขการใช้งานอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมง ผมมองว่ามันน้อยเกินไปนะครับ อาจจะต้องรออัปเดตในช่วงกลางเดือนกุมภาอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้เราใช้งานได้ยาวนานขึ้น เพราะว่าการอัปเดตรอบแรกเนี่ยของมือถือเรือธงหลังจากวางจำหน่ายครั้งแรกเนี่ยมันจะส่งผลให้ดีขึ้นเสมอๆที่เราเคยเจอกันมานะนะครับ ก็รอดูกันละกันสำหรับใครที่สงสัยในเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอเวลา เพราะว่าคลิปที่เราให้คำตอบในตอนนี้เนี่ยที่ทำวิดีโอณตอนนี้จะเป็นช่วงปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภานะครับ ก็เป็นช่วงเปิดตัวช่วงแรกสำหรับใครที่อัปเกรดจาก เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม นะครับ เอามาใช้งานถามว่าคุ้มไหม เอส ยี่สิบสาม ผมแนะนำว่าคุณกอด เอส ยี่สิบสาม ไว้แน่นๆนะครับ เพราะ เอส ยี่สิบสาม เนี่ยเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องการลื่นไหลถือว่าดีมากๆ และส่วนความร้อนที่อยู่เฉพาะจุดตรงนี้นะครับของ Snapdragon แปด Gen สอง ของ Samsung Galaxy ยี่สิบสาม Series ที่ยังไม่มีท่อระบายความร้อนใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะมีความร้อนอยู่บ้าง แต่ผมมองว่าก็ไม่น่าเปลี่ยนนะกับประเด็นแค่ตรงนั้นนะครับ มันมัน เล็กน้อยมากๆนะเพราะคนใส่เคสแล้วมันก็จบใช่ไหมอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะมีปัญหาใน เอส ยี่สิบสาม Series นะครับ ก็ แบตเตอรี่เนี่ย a long a day ผมว่าสำคัญกว่าเนาะ ยี่สิบสาม Series ผมว่าอย่าเพิ่งอัปเดตเลย รอก่อน รอ เอ ไอ มาก่อน ถ้า เอ ไอ ได้ เอส ยี่สิบสอง Series มามาครบ สาม สี่ อย่าง ห้า อย่างพวกนี้ถือว่าโอเคนะครับ เอส ยี่สิบสอง Series โดดมา เอส ยี่สิบสี่ Series ได้ไหมผมว่าควรโดด เพราะว่า ยี่สิบสอง Series เนี่ยอายุ สอง ปีแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของความร้อนที่ร้อนจีของ เอส ยี่สิบสอง ที่เฉพาะจุดตรงนี้ แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Series เนี่ยจะร้อนแล้วหน่วงด้วยนะครับ อีกอันนึงคือเมื่อความร้อนสะสมใน body นานๆ ตรงนี้ประกบไปนานๆ กาวเริ่มเสื่อมอะไรเริ่มเสื่อมอุปกรณ์มันจะน็อกได้นะครับ เอส ยี่สิบสอง Series ผมแนะนำว่าเปลี่ยนเถอะนะครับ เพราะว่ามันมันสองปีแล้วความร้อนมันสูงจริงๆใน Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ก็แนะนำมา เอส ยี่สิบสี่ Series น่าจะเหมาะสมกว่าสำหรับใครที่สงสัยอะไรสามารถถามได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ